สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมนะพี่นะราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม ช่องทางให้ตองเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีมาแบ่งปัน ก่อนช่วงปีใหม่กันเหมือนเดิมนะพี่นะวันนี้ก็200 บาทพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะพี่นะ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่อิ่มนะพี่นะวัดทุ่งนาใหม่นะครับผมนี่ครับผม วันนี้รายการที่1ครับผมนี่200 บาทพร้อมส่งทุกรายการเลยนะครับผมนี่มาแบ่งปันกันก่อนช่วงปีใหม่นะพี่นะ นี่ครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับผมนี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นพระ แผงตัดกุวัดกระชายครับผมนี่ พระแผงตัดกุวัดกระชายรายการที่2ครับผม ครับรายการที่2ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่นะนี่รายการที่3ครับผมปี2523ครับผม ครับนี่รายการที่3ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4 นี่ครับรายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม นี่ครับนี่ รายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับ รายการที่6ครับผม200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับ รายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผมนี่ น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะแล้วพี่นะเนี่ยเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับผม นี่รายการที่8ครับผมรายการนี้ ครับ200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทนะพี่นะ หลวงพ่อเงิน พิมพ์อุ้มบาทแต่พิมพ์นี้เหมือนพิมพ์ อะไรนะท่ามาไฟเลยครับผมเนี่ย แบบพิมพ์ทรงเหมือนท่ามาไฟแต่เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับผม เนี่ย นี่ครับผมเนี่ย รายการที่9ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10เป็น หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน นี่ นะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในครับผม นี่ครับนี่ รายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษครับผม รายการที่11เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษครับผม นี่ครับรายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่12นี่ครับนี่ รายการที่12ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับผม รายการที่13ครับผม นี่ครับรายการที่13ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม ครับรายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนครับผม นะครับรายการที่15ผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ครับผมนี่ หลวงปู่ดู่วัดสแกครับผมนี่ รายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่17เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินครับผมเนี่ย รายการที่17ครับผม นี่ครับรายการที่17ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นเหรียญ เรียกเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับผมเนี่ย รายการที่18นะพี่นะนี่ ครับรายการที่18ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียงครับผมเนี่ย รายการที่19ครับผม ครับรายการที่19ผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผม เป็นรุ่นอธิษฐานจิตรุ่นพิเศษนะพี่นะปี40ครับผมนี่ รายการที่20ครับผมรายการนี้ นะครับ รายการที่20ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตรายการที่21 นี่ครับรายการที่21ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นขุนแผนเคลือบครับผม นี่ครับรายการที่22ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระศิวลีรายการที่23นี่ครับรายการที่23ผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระศิวลีรายการที่24ครับผม นี่ครับนี่รายการที่24ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่25เหรียญนี้จะออกวัด บวรนะพี่นะนี่ออกวัดบวร รายการที่25ครับผม นะครับนี่ ปี46นะเนี่ย46ครับผมออกวัดบวรนะครับผมนี่200บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นรายการที่26เป็นเหรียญหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อฟูนะ นี่เหรียญหลวงปู่ฟูวัดบางสมัคร นี่นะครับ นี่จะส่องยากหน่อยนะพี่นะ นี่ นี่ครับรายการที่26ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27องค์นี้จะเป็นเหมือนทรงกลีบบัวหลวงปู่โตะนะพี่นะเนี่ย หลวงปู่โตะนะครับผมเนี่ย นี่ องค์นี้รายการที่ 27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่ 28นี่ครับนี่ รายการที่ 28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระคุณแผนรายการที่ 29นี่ครับนี่รายการที่ 29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระคุณแผนรายการสุดท้ายครับผมรายการที่ 30ครับผม นี่ครับนี่ รายการที่ 30ครับผม200 บาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะพี่นะหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ